อีกแล้วครับบ่ายวันที่ยี่สิบสามนะครับเมษาฝนมาอีกแล้วบ้านผมตกดีจังเลยครับปีนี้ นี่ครับเดือนเมษานะครับนี่แต่ฝนตกหลายเที่ยวแล้วครับผม โอ้ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำกันไปมะละกอผมพี่น้องเอ้ย มาหุงงามเลยบัด คุณน่ะเสียงฟ้าร้องครับ ตกอีกแล้วครับ โตกินข้าวผม เปียกอ่อนยอด นี่ครับ ตกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ผมกินข้าวฮักกะยาก็เลยมาแวะไทยให้พี่น้องเบิ้งครับผม นี่ครับหลังบ้าน โอ๊ก อีกแล้ว เริ่มฟ้าเริ่มสางออกแล้วครับเริ่มยามมืดละเมื่อกี้ตกเม็ด นะครับ กะละมังวางไว้เต็มเลยครับพี่น้อง เต็มเลยครับผม หุงผมโอ้ยคักขนาดบางได้นำผล ออกก็จะ ทั้งไตนะครับจนอยากห่อนยอดนะครับออกคุกกิ้งเลย ดกขนาด เดี๋ยวเดินออกมาให้ชม มะละกอผมนะครับดกเป็นดกพี่น้องนะ ได้น้ำท่าดีปีนี้ฝนตกห้อยฟ้าคือเหลี่ยม ถอยกันถอยกัน โอ้โห ฟ้าฟ้าโอ้ย เออฟ้าร้องน่ากลัว หลบก่อนหลบก่อน ออกตลอดครับ กีฬากระยานตายเลยพี่น้อง ฝนใหม่ครับฝนใหม่ ตกมาสองสามเที่ยวแล้วครับปีนี้ อ๋อ ต้นมะพร้าวก็ชื่นเลยครับชื่นมื่นเลยต้นมะพร้าวผม มะฮุ่งต้นนะครับ หน่วยใหญ่ครับสุกแล้ว หน่วยหนึ่งเอาไปกินแล้วมั้งนะ ใช่อยู่ข้างในบ้านนี่นะครับ ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว หญ้าเขียวชะอุ่มเลย ต้นกล้วยต้นยางผมต้องปลูกกับคักไว้บัน ตอนนี้รดน้ำทุกวัน แต่ว่าเขาพยากรณ์อากาศว่ามันสิร้อนนะครับหลังจากฝนตกแล้ว เสียร้อนมากเลยครับ แต่ว่าบ้านผมฝนคือตกนะ ไม้รังผมต้นนี้ก็แตกยอดใหม่แล้วครับผม
เยอะ อะไร
อาจจะตกลิ้นนะครับอยากจะเฮิงอยู่ตรงมันนี้ ลิ้นแฉะแฉะ
โตโตโตเอาล่ะ
กินข้าวเข้าสายฝนข้างขนาดพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ อ่าลมมาแล้วเด้อมันฝนสิเบิดแล้วบ่ เออว่าพายุสิมา โอ้ลมมาแรงครับเพื่อนๆ ต้นมะละกอผมฟังครับ ข้าวผมบ่เป็นหมากจักเทื่อครับปลูกมาสามปีแล้ว สามปีสี่ปีแล้ว <coughs> ลมคือมาเนาะบัดนี้เนาะ ลมพัดสวนทางกับฝนตกเลย ฮะ เอาลงมาเลยเออเอาแล้วอ๋อลงมาเมื่อกี้นี่ อ๋อลงมาเมื่อกี้เนี่ยมันตลด เอาลงมาตลดนั่นแหละเออคอยซักละคอยซักแล้ว นะ แล้วส่งต้องเสือบ่บาปละ อืม ครับผมเอาเอาสู้บับกินนะ อืม เออครับบักม่วงบ้านผมโอ้ดกขนาดเลยพี่น้อง มองแก้วมองกระสอเราซุกแล้วครับ อ่าฝนก็ยังมาเรื่อยๆแล้วมีลมครับตรงนี้มีลม ลมพัด เอาละพี่น้อง นะครับก็ให้สัมผัสนะครับพายุฝนมานะครับ ตกไปแล้วบ้านผม โอ้ลมแห้งแต่ผ้าใบบ้านนอกก็สีขาดแล้วผ้าผม ลมแรงมากเลยครับพี่เพื่อนโอ้โหแบบนี้ โอ้ลมคือแห้งแถวบ้านนี้พี่น้องเป็นพายุฝนลมแรงได้แบบนี้ โอ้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  โอ้ปิวว่อนเลย โอ้อันตรายแล้วบัดนี้ผ้าใบนอกสีขาดแล้วแม่อยู่ผ้าผม เงื่อนเขา โอ้ลมแรงครับโอ้โอ้ โอ้ป๋าสิความพ่อป๋าป่ะนี่ โอ้โอ้ เอาสายมาดึงไว้ก่อน โอ้ลมแรงมากเพื่อนๆบัดนี้ ว่าสิปิดคลิปผัดขึ้นลมขึ้นมาที่บัดนี้ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศก็ อำเภอวังยางนครพนมนะครับผม สามสี่วันก่อนก็พายุเข้าแถวท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนนะ น้อง ห้อยๆ ฝนหยุดตกลมคือมาแห้งบัดนี้ ดูครับดูต้นมะพร้าวบ้านนู้นครับมะพร้าวต้นกอไผ่ ลมมาจากทิศตะวันตกนะครับ พัดกลับไปทางทิศตะวันออกเลยนี่ โอ้ตัวบงผม อันตรายอันตรายแบบนี้พี่น้อง ฝนตกเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าลมเนี่ยวาตภัยเนี่ย โอ้อันตรายเลยคุณนะ เพื่อนผมยังอยู่กลางธงครับพี่น้อง เออดูกอไผ่ญาติผมพูดนะครับผม <laughs> ภูกระเบื้องกลางขึ้น ภูกระเบื้องกลางขึ้นเอาแบบศิลปะเอาแบบศิลปะ <laughs> โอ้ ทั้งฝนพายุครับบัดนี้คือมาจากสี่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ฟ้ากระเหลื่อมเพราะฟ้า
อันนั้นก็นะเรือมาตอนตัวเองเขาแล้วเนี่ย บ้านนั้น
โอ้ดูฟ้าร้องน่ากลัว
สองโตไปเรียกว่า
เออ โอ้พี่น้อง วันนี้จำไว้เลยครับยี่สิบสามเมษายนครับบ้านผมครับ ที่นาคอยตำบลยอดชาติอำเภอวังยางนครพนม พายุฝนครับฝนตกหยุดแล้วมาใหม่ครับวันนี้เป็นลมกับฝนมามัน โอ้บรรยากาศแบบนี้ครับ ดูครับดู หลบเข้ามาอยู่ในบ้านก่อน พายุฝนลมแรงครับ โอเคนะครับเพื่อนไม่ไหวแล้วครับเข้าไปหลบก่อนขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ